นิยายเสียงเรื่อง ข้าคือนางร้ายในนิยายจำกัดเรทบทที่ห้าสิบเจ็ด หรือเจ้าต้องการให้ข้าเข้าไปอยู่เป็นเพื่อนด้วยหรือ หลินถิงเงยหน้ามองตำหนักรัชทายาทที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า ยามเที่ยง แสงแดดสาดส่องแรงกล้า ทอประกายลงบนกระเบื้องเคลือบสีเหลืองบนหลังคาตำหนัก แสงที่สะท้อนกลับเผยให้เห็นหลังคาทรงจั่วอันงดงาม ซึ่งประดับด้วยสัตว์เทพอย่างมีชีวิตชีวา ใต้ชายคานั้นคือประตูสีแดงยอดทอง บานประตูไม้แกะสลักลวดลายประณีต วิจิตรล้ำค่า หลินถิงยืนอยู่หน้าตำหนัก ยังไม่ทันก้าวเท้าเข้าไปก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายความโอ่อ่าแบบราชวงศ์ที่แผ่กระจายออกมา ทว่าท่ามกลางความหรูหราวิจิตรงดงามนั้น กลับแฝงไว้ด้วยความเย็นชาว่างเปล่า ไร้ซึ่งชีวิตชีวา ราวกับขาดความอบอุ่นของมนุษย์ นางเบือนสายตากลับมา รวบรวมจิตใจให้มั่น ก่อนก้าวตามขันทีเข้าไปยังตำหนักเพื่อพบพระชายารัชทายาท ขณะนั้นพระชายารัชทายาทกำลังเด็ดดอกไม้อยู่ในสวนหลังตำหนัก ตั้งพระทัยจะนำมาทำขนมดอกไม้ให้รัชทายาทเสวย เมื่อเห็นผู้มาเยือน นางก็วางดอกไม้และกรรไกรในพระหัตถ์ลง พระนางทอดพระเนตรต้วนซิงหนิงก่อน แล้วจึงหันมองหลินถิง ยิ้มละไมด้วยท่าทีสง่างาม คุณหนูสามต้วน นางผู้นี้คือผู้ใดหรือ ต้วนซิงหนิงน้อมกายทำความเคารพ กราบทูลพระชายา นางเป็นสหายสนิทของหม่อมฉัน นามว่าหลินถิง ชื่อรองเล่ออิน เป็นธิดาลำดับที่เจ็ดแห่งสกุลหลินเพคะ หลินถิงก็รีบค้อมกายตามด้วยความนอบน้อม พระชายารัชทายาทดูเหมือนจะเคยได้ยินเรื่องของหลินถิงมาบ้าง คุณหนูหลินลำดับเจ็ดงั้นหรือ เจ้าเป็นผู้ที่มั่นหมายกับท่านรองผู้บัญชาการต้วนแห่งกองกำลังเฉพาะกิจสินะ หลินถิงยังคงรักษากิริยาสำรวม ก้มหน้ามองเพียงพื้นหินไม่กล้าแหงนหน้าขึ้น เนื่องด้วยกฎในวังที่ห้ามมองผู้อาวุโสกว่าโดยไม่ได้รับอนุญาต แม้ใจจริงจะอยากเห็นพระชายาผู้สูงศักดิ์แต่ก็ต้องอดกลั้นไว้ เพคะ พระชายาทรงลูบดอกไม้ข้างกายเบาๆ บังเกิดเสียงผีเสื้อสะบัดปีกหลีกหนีไป พวกเจ้าทั้งสองเงยหน้าขึ้นเถิดไม่ต้องเกรงใจ ได้ยินเช่นนั้นหลินถิงจึงค่อยๆเงยหน้าอย่างสำรวม เบื้องหน้านั้นคือทุ่งดอกไม้แสนงาม ดอกไม้นานาพันธุ์ประชันโฉมกันอย่างสดใส ท่ามกลางหมู่มวลนั้น พระชายาในชุดแพรไหมปักดิ้นทองยืนเด่นอยู่ ทุกอิริยาบถช่างงดงามเปี่ยมสง่าราศี โดยมากแล้วผู้คนที่ได้พบพระนางครั้งแรก มักจะจ้องมองแต่พระพักตร์ไร้ซึ่งสติที่จะชมดอกไม้รายรอบ พระชายาทรงพระพักตร์เรียวยาว รูปหน้าแม้จะไม่จัดว่าสคานล่มเมืองในคราแรกที่เห็น หากพอมองนานๆกับยิ่งดูงามสง่า งามแบบน่ามองไม่เบื่อ สมฐานะหญิงสูงศักดิ์ หลินถิงไม่ได้มองนาน พระชายาทรงก้าวออกจากทุ่งดอกไม้ มายังศาลาพักผ่อนใกล้ๆ แล้วเชื้อเชิญทั้งสองให้มานั่งด้วยความเป็นกันเอง ต้วนซิงหนิงดูมีท่าทางประหม่าเล็กน้อย จึงนั่งแนบอยู่ข้างหลินถิง พระชายาทรงเห็นท่าทีนั้นก็ไม่ได้กล่าวอันใด เพียงแต่ให้คนจัดชาและขนมมาต้อนรับ ต้วนซิงหนิงดูจะเกรงใจมาก พอได้ขนมจากพระชายาก็ถือไว้นานไม่กล้ากิน จนกระทั่งรวบรวมความกล้าถามขึ้นว่า ไม่ทราบว่าพระชายาองค์รัชทายาทมีพระประสงค์อันใดถึงได้เรียกหม่อมฉันเข้ามาในวันนี้เพคะ พระชายาทรงให้นางกำนัลนำดอกไม้ที่เด็ดไว้มา พร้อมกับดึงกลีบดอกออกอย่างใจเย็น ขณะตัดว่า ก่อนหน้านี้เรารู้สึกถูกชะตากับคุณหนูต้วน จึงอยากทำความรู้จักกับเจ้ามากขึ้น วันนี้เชิญเจ้ามาก็ด้วยเหตุนี้ เจ้าว่าข้าดูน่ากลัวหรือ ลินถิงจิบชาด้วยท่าทีสงบ ภายในใจกลับไม่เชื่อคำกล่าวนั้นแม้แต่น้อย ต้วนซิงหนิงแอบเหลือบมองลินถิง เห็นสีหน้าอีกฝ่ายไม่แปรเปลี่ยน ก็พลอยใจเย็นตามไปด้วย ตอบด้วยเสียงอ่อนน้อม พระชายาทรงยกย่องเกินไปแล้วเพคะ พระชายาทรงชวนพูดคุยเรื่องทั่วไปอย่างสนิทสนม บางครั้งก็กล่าวถึงหลินถิงที่นั่งอยู่ข้างๆด้วย มิได้ทำให้ผู้ใดรู้สึกถูกเมินแต่อย่างใด ไม่นานต้วนซิงหนิงก็เริ่มผ่อนคลายลง นางเป็นคนซื่อตรงไม่ทันเล่ห์เหลี่ยม เห็นว่าพระชายารัชทายาทไม่มีเจตนาร้ายจริงๆ ก็ลดท่าทีระแวดระวังลง ครั้นได้สนทนานานเข้า ก็เริ่มรู้สึกว่าพระชายาทรงเปรียบเสมือนพี่สาวผู้อ่อนโยน ลินถิงนั่งทานขนมอย่างสงบ มิได้เกรงกลัวว่าจะถูกลอบวางยาในชาและของหวาน เพราะนางรู้ดี หากพระชายามีแผนใดจริง ก็คงยังไม่ได้ลงมือในวันที่เชิญลูกหลานสกุลใหญ่เข้าสู่ตำหนัก เว้นแต่นางจะกล้าเหยียบย่ำสกุลต้วนอย่างไม่ไว้หน้า ระหว่างที่บทสนทนาดำเนินไป พระชายาก็เอ่ยขึ้นอย่างไม่ใส่ใจนักว่า คุณหนูต้วนยังไม่ได้มั่นหมายกับผู้ใดหรือ ในใจของหลินถิงพลันร้องเตือนภัย เมื่อเอ่ยถึงเรื่องคู่ครอง ใบหน้าของต้วนซิงหนิงก็แดงป่ำขึ้นมาทันที รีบยกถ้วยชาขึ้นดื่มเพื่อกลบเกลื่อน หลุบตาลงอย่างขวยเขิน หม่อมฉันยังไม่ได้มั่นหมายเพคะ บิดาของเซี่ยจือม่อยังไม่กลับมาเมืองหลวง จึงยังไม่สามารถมาสู่ขอได้ เรื่องการแต่งงานจึงต้องชะลอไว้ชั่วคราว และแน่นอนว่าเรื่องนี้ไม่มีใครรู้ ต้วนซิงหนิงย่อมไม่กล่าวออกไป พระชายายิ้มบาง ดึงมือนางมาจับไว้ เช่นนั้นเจ้ามีคนในดวงใจแล้วหรือไม่ จากท่าทีของต้วนซิงหนิงก็ดูออกว่านางมีคนที่รักอยู่แล้ว แต่พระชายาก็ยังถามต่อ เหมือนอยากได้คำยืนยันด้วยปาก หลินถิงเริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล จึงแอบชำเลืองมองพระชายา แต่ก็ยังไม่แทรกกลาง เพียงคงท่าทีสงบ นั่งกินขนมอย่างไม่แสดงพิรุธ ต้วนซิงหนิงตอบอย่างขวยเขิน มีเพคะ พระชายาทอดพระเนตรใบหน้าอ่อนเยาว์ขาวผ่องนั้นด้วยสายตาลึกซึ้ง บีบมือนางแน่นขึ้นเล็กน้อยแล้วจึงคลายออก ถามต่อด้วยน้ำเสียงแฝงรอยหยอกล้อ แล้วเขาเป็นคุณชายสกุลใดเล่า แม้ต้วนซิงหนิงจะเปิดใจแล้ว แต่ยังคงอายเกินกว่าจะพูด จึงตอบเลี่ยง อีกไม่นานพระชายาย่อมทราบเพคะ หลินถิงวางขนมลง หยิบถ้วยชาขึ้น ขณะที่พระชายายังคิดจะถามต่อ หลินถิงก็จงใจทำน้ำชาในมือหกใส่กระโปรงตนเองและของต้วนซิงหนิง แล้วลุกขึ้นทันที กล่าวขอโทษด้วยสีหน้าสำนึกผิด ขออภัยเพคะ เมื่อถูกขัดจังหวะเช่นนั้น พระชายาก็ไม่อาจซักถามต่อไปได้ จึงเพียงแค่ส่งสายตามองหลินถิงอย่างมีนัย แล้วสั่งให้คนพาทั้งสองไปเปลี่ยนชุด ยังไม่ทันที่สองสาวจะออกไปได้ไกล รัชทายาทก็เสด็จมาถึงศาลา พระองค์ก้าวฉับๆเข้ามาหยุดตรงหน้าพระชายา สายตาเย็นเยียบ น้ำเสียงเข้มข้นด้วยโทสะ นางอยู่ไหน เจ้าได้ทำอะไรกับนาง พระชายายิ้มหวาน เหตุใดท่านถึงเร่งร้อนปานนี้ หม่อมฉันก็แค่อยากดูนางผู้ที่ท่านหลงไหลว่าเป็นผู้ใด มีรูปโฉมและอุปนิสัยเช่นไรเท่านั้น หาได้คิดร้ายต่อแม่นางนั่นเลย เหตุใดท่านถึงกับละทิ้งราชการมาเพียงเพื่อถามข้า กล่าวจบนางยื่นมือออกไปหมายจะจับพระกร แต่รัชทายาทเบี่ยงตัวหลบ ไม่ยอมให้นางแตะต้อง แล้วตัดด้วยน้ำเสียงเย็นชา นางคือคุณหนูต้วน บุตรสาวลำดับสามแห่งสกุลต้วน บิดาเป็นผู้บัญชาการใหญ่ของกองกำลังองครักษ์เสื้อแพร พี่ชายเป็นรองผู้บัญชาการ หากเสด็จพ่อล่วงรู้ว่าเจ้าเชิญนางมาที่ตำหนักของรัชทายาท จะทรงคิดเห็นประการใดต่อข้าเล่า ฝ่าบาทก็ทรงตระหนักดีว่าพระองค์คือรัชทายาทแห่งต้าเหยียน มิอาจก้าวล่วงพระราชบิดา เพื่อข้องเกี่ยวกับหน่วยองครักษ์เสื้อแพรได้ ไท่จือเฟยก้าวขึ้นหน้าหนึ่งก้าว ในเมื่อเป็นเช่นนี้ เหตุใดฝ่าบาทจึงยังทรงมีใจต่อคุณหนูสามแห่งสกุลต้วนอีกเล่า ฝ่าบาทก็ทรงรู้อยู่แก่ใจว่าท่านทั้งสองไม่มีวันลงเอยกันได้ แล้วเหตุใดจึงไม่ยอมปล่อยวาง องค์รัชทายาทหลบเลี่ยงไม่ตอบ เจ้าฐานะเป็นไท่จือเฟย ขอเพียงทำหน้าที่ของตนให้ดี อย่าได้คิดล่วงเกินค่าเกินควร นางจ้องพระองค์แน่วนิ่ง กล่าวด้วยน้ำเสียงแน่วแน่ หม่อมฉันคือไท่จือเฟย และก็เป็นชายาของฝ่าบาทด้วย พระองค์ขมวดคิ้วแววพระเนตรเย็นชา ข้ารับราชโองการสมรสเจ้า ก็เพราะฮ่องเต้มีพระราชดำรัส ข้าไม่มีใจให้เจ้า เจ้าเองก็รู้อยู่แก่ใจไม่ใช่หรือ นางหัวเราะเบาๆ แต่น้ำตากลับคลอเบ้า หม่อมฉันรู้ดี และยังรู้ว่าฝ่าบาททรงรักใคร่คุณหนูสามต้วนอย่างลึกซึ้ง ถึงกับเมื่อครั้งนางล้มป่วยหนัก พระองค์แม้อยู่ไกลถึงซูโจวก็ยังไม่เสียดายแรงและทรัพย์ เพียงเพื่อหายารักษาชีวิตนาง ต่อให้ต้องแลกมาด้วยชีวิตผู้บริสุทธิ์ก็ยอม พระพักตร์องค์รัชทายาทพลันเคร่งเครียดยิ่งกว่าเดิม ฝ่าบาททรงเป็นรัชทายาท การกระทำทุกอย่างล้วนมีผลลึกซึ้ง หากผู้คนล่วงรู้ว่าพระองค์ทรงกระทำการเกินเลยเพราะอารมณ์ส่วนตัว ชื่อเสียงเกียรติยศก็ยากจะรักษาไว้ เพื่อหญิงหนึ่งคนคุ้มแล้วหรือเพคะ นางปาดน้ำตาตรงหางตา เดินกลับไปยังโต๊ะ หยิบกลีบดอกไม้ในตะกร้ามาปัดเบาๆ คล้ายไม่มีอะไรเกิดขึ้น น่าเสียดาย คุณหนูสามต้วนกลับรักษาหายก่อนยาของฝ่าบาทจะมาถึง นางจึงไม่อาจล่วงรู้ในน้ำพระทัยของฝ่าบาทเลย องค์รัชทายาททรงนิ่งเฉย ไม่แม้แต่จะมองนาง นางพึมพำเสียงเบา ไม่สิ ต่อให้นางยังต้องใช้ยาของพระองค์ พระองค์ก็ไม่กล้ามอบให้ด้วยตนเอง ได้แต่พึ่งมือผู้อื่น ตราบใดที่องค์ฮ่องเต้ยังมีพระชนชีพ พระองค์ก็ไม่มีวันรับธิดาของผู้บัญชาการองครักษ์เสื้อแพรมาเป็นชายาได้ พอได้แล้วข้าเตือนเจ้า อย่าได้ไปพบนางอีก องค์รัชทายาทกล่าวเสียงเย็น พลางผินพระพักตร์เตรียมจากไป ทว่าขณะนั้นเอง หลินถิงกับต้วนซิงหนิงก็กลับมาถึงศาลา ต้วนซิงหนิงทราบฐานะของบุรุษตรงหน้า จึงรีบทำความเคารพ หม่อมฉันขอคารวะองค์รัชทายาท หม่อมฉันขอคารวะองค์รัชทายาท หลินถิงก็กล่าวตาม แม้ไม่เคยพบหน้า แต่ดูจากฉลองพระองค์สีเหลืองลายมังกรห้ากรงเล็บปักลายเมฆมงคล ทั้งยังเดินเข้าออกตำหนักรัชทายาทได้ตามอำเภอใจ นางจึงพอเดาได้ว่าเขาคือใคร องค์รัชทายาทชะงักเท้าเล็กน้อย เหลือบมองไปยังต้วนซิงหนิงเล็กน้อย แล้วเอ่ยตอบเสียงเรียบ อืม ก่อนจากไปโดยไม่หันหลังกลับ ไท่จือเฟยกลับคืนสีหน้าเดิม น้ำตาหายไปจากดวงตาราวไม่เคยไหล แม้ในใจยังเวียนวุ่น แต่เมื่อเห็นเขาเดินหายลับ นางเพียงยืนมองส่ง รอจนองค์รัชทายาทจากไปไกลแล้ว นางจึงหันมามองพวกหลินถิง ใบหน้าเรียบสงบเช่นเคย ก่อนจะกล่าวอ้างอาการไม่สบาย เชิญทั้งสองกลับไปก่อน ค่อยหาวันพบกันใหม่ พอออกมาจากตำหนักรัชทายาท ทั้งสองก็ได้ขึ้นรถม้าหน้าประตูวัง แต่หลินถิงกลับไม่ขึ้นรถ เพราะนางเห็นบุรุษคนหนึ่งยืนอยู่ตรงมุมประตูวังอย่างเปิดเผย นั่นคือจินอันใจ เขาไม่พยายามหลบหลีกนาง คล้ายว่ามีเรื่องอยากพูดกับนาง วันนี้เขายังคงสวมหน้ากาก รูปร่างสูงเพียว เพียงแต่ไม่มีดาบประจำตัวอย่างเคย หลินถิงไม่แน่ใจว่าเขามีเรื่องอันใดจะพูด หรือจะพานางไปไหนหรือไม่ จึงไม่อาจให้ต้วนซิงหนิงรอนางในรถม้า นางจึงให้ต้วนซิงหนิงกลับสกุลต้วนก่อน นางไม่ได้ตรงเข้าไปหาเขา แต่ใช้สายตาเป็นสัญญาณให้เขาไปยังที่ลับตาผู้คนก่อน เมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครตาม และรอบกายเงียบสงบแล้ว นางจึงถามว่า เหตุใดเจ้าจึงอยู่ที่หน้าวังในวันนี้ จินอันใจยกแขนขึ้นกอดอก เดินเข้ามาใกล้ พลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงแปลกประหลาด เจ้ารู้จักกับองค์รัชทายาทหรือ ทั้งสองเอ่ยพร้อมกัน หลินถิงเอ่ยก่อน เจ้าตอบข้าก่อน จินอันใจช่วงนี้สืบหาความเคลื่อนไหวขององค์รัชทายาท หาทางลอบสังหารเขา เมื่อเห็นหลินถิงถูกคันทีถือป้ายตำหนักนำตัวไปตำหนักรัชทายาท เขาจึงเกิดความกังวลและรออยู่นอกวัง ข้าจะลอบสังหารองค์รัชทายาท จินอันใจไม่เคยบอกเรื่องนี้กับนางมาก่อน หลินถิงเบิกตากว้าง อะไรนะ เจ้าบ้าไปแล้วหรือ เพิ่งส่งตัวเซี่ยชิงเหอผู้เป็นดั่งเผือกร้อนออกไปได้ไม่เท่าไหร่ นี่ยังจะไปลอบสังหารรัชทายาทอีก หากไม่เรียกว่าหาเรื่องตายก็ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงแล้ว ยิ่งเมื่อเขาไม่มีความตั้งใจฟื้นฟูแผ่นดิน จินอันใจตอบเรียบๆ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้า เจ้าทำเป็นไม่รู้จะดีที่สุด ข้าไม่อยากโกหกเจ้าจึงตอบตามตรง เจ้ายังไม่ได้ตอบข้า เจ้ารู้จักกับองค์รัชทายาทหรือไม่ ข้าไม่รู้จัก ไท่จือเฟยเป็นคนเชิญหลิงอี ข้าแค่ติดตามมาด้วย หลินถิงสงบลง พลางครุ่นคิด จินอันใจไม่ใช่คนไร้สติ หากเขาคิดลอบสังหารองค์รัชทายาท ย่อมต้องมีเหตุผล เหตุผลคืออะไร เขาติดหนี้ข้าหนึ่งชีวิต ถึงแม้รอบตัวจะไม่มีผู้ใด นางก็ยังเอ่ยด้วยเสียงต่ำ เจ้าคิดดีแล้วหรือ ไม่ว่าภารกิจจะสำเร็จหรือไม่ เจ้าก็มีสิทธิ์ตายสูงมากนะ จินอันใจไม่ถกเถียงต่อ หลินเล่ออิน ข้าถามเจ้า หากมีคนที่เจ้ารักทั้งบริสุทธิ์และไร้ผิด แต่ต้องมาตายเพราะความผิดของคนอื่น เจ้าจะไม่ล้างแค้นหรือ หลินถิงนิ่งไปไม่เอ่ยเตือนอีก หากหลี่จิงชิวหรือเถาจูต้องมาตายเพราะคนอื่น นางก็จะไม่ปล่อยคนผู้นั้นไว้เช่นกัน จินอันใจยังมีภารกิจอื่นจึงไม่อยู่ต่อ ข้าขอตัวก่อน หลินถิงคว้ามือเขาไว้ย้ำเสียงเบา ตอนที่เจ้าไปสืบข่าว อย่าเข้าเขตตะวันออกโดยเด็ดขาด ที่นั่นอันตรายมาก เจ้าก็บอกข้าไปแล้วไม่ใช่หรือ หลินถิงแค่นเสียงเบา ก็บอกแล้วไง ข้ากลัวเจ้าลืม คิดว่าตัวเองมีฝีมือสูงส่งจะรอดได้ทุกที่ อย่าลืมว่าความเจ็บป่วยไม่ได้เห็นแก่คนมีวรยุทธ์หรอกนะ หลังหน้ากากจินอันใจสีหน้าเรียบเฉย เจ้าคิดว่าข้าเป็นเจ้าเหรอ มีใครบอกเจ้าบ้างหรือไม่ว่าบางครั้งเจ้าช่างพูดมากเหลือเกิน หลินถิง หวังดีแท้ๆ กลับถูกตอบกลับเหมือนยัดเยียดน้ำขิงให้ลา เขาจะไปไหนก็แล้วแต่เถอะ ทั้งสองแยกกันที่หน้าวัง หลินถิงเลือกเส้นทางอ้อมกับจวน ใช้ทางถนนยาวด้านเหนือที่ห่างจากเขตตะวันออกที่สุด แต่ระหว่างทางนางได้ยินผู้คนพูดกันว่า หน่วยองครักษ์เสื้อแพรเพิ่งประกาศเรื่องโรคระบาดเมื่อสองเคอก่อน แล้วรีบเร่งไปปิดล้อมเขตตะวันออกแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นอกจากองครักษ์เสื้อแพรแล้ว บุคคลทั่วไปห้ามเข้าออกเขตนั้นเด็ดขาด หลินถิงเข้าใจทันที องครักษ์เสื้อแพรเมื่อยืนยันว่าโรคที่ระบาดคือโรคระบาดจริง ก็ลงมือควบคุมในทันที นางไม่คิดอะไรอีก รีบเร่งเดินทางกลับจวน โดยตั้งใจว่าหลังจากวันนี้จะไม่ออกนอกจวนจนกว่าโรคระบาดจะสงบ ณ เวลานั้นข้างหน้าก็เกิดเหตุชุลมุนขึ้นทันใด ลางสังหรณ์บอกหลินถิงว่าเกิดเรื่องร้ายแน่ ต้องหนีให้เร็วที่สุด นางจึงไม่รอช้า รีบหันหลังกลับแล้ววิ่งสุดฝีเท้าออกจากถนนเป่ยชางเจียทันที เบื้องหลังก็มีคนวิ่งหนีเช่นกัน ระหว่างวิ่งยังร้องตะโกนไปด้วยว่า รีบหนีเร็ว ที่นี่มีคนหนีมาจากถนนตะวันออก เขาติดโรค ใบหน้าก็เน่าเละ โรคนี้แพร่ได้นะ หลินถิงแอบสบถในใจว่าโชคชะตาช่างเล่นตลก นางอุตส่าห์หลีกเลี่ยงถนนตะวันออกแล้วแท้ๆ ยังจะมาเจอคนหลุดออกมาจากที่นั่นอีกหรือ หลินถิงเร่งฝีเท้าสุดกำลัง ทว่าก่อนจะพ้นถนนเป่ยชางเจีย กลับถูกกลุ่มองครักษ์เสื้อแพรที่เพิ่งได้รับข่าวมาขวางทางเอาไว้ นางจึงไม่อาจจากไปได้อีก เพราะมีผู้ติดโรคหนีออกมาจากถนนตะวันออก พวกเขาไม่แน่ใจว่าคนในถนนเป่ยชางเจียจะได้รับเชื้อด้วยหรือไม่ จึงต้องปิดล้อมพื้นที่รอคำสั่งจากเบื้องบน หลินถิงรู้ว่าตัวเองคงไปไหนไม่ได้แล้ว จึงรีบคว้ายาสมุนไพรฆ่าเชื้อจากร้านยาที่วุ่นวายอยู่ไม่ไกล ใส่เงินทิ้งไว้ แล้วเอายาที่ละลายน้ำได้มาชุบผ้า ทำเป็นหน้ากากอย่างง่ายๆ ปิดปากจมูกไว้แน่นหนา ดีกว่าไม่มีอะไรเลย องครักษ์เสื้อแพรที่ยืนเฝ้าอยู่ตามตอกซอกซอยเองก็สวมผ้าปิดหน้าชุบน้ำยาเช่นกัน แต่ของพวกเขาเป็นของที่ทางกองบัญชาการกองปราบเหนือแจกให้ก่อนออกปฏิบัติการ ซึ่งแน่นหนากว่าของนางนัก หลินถิงจึงไปนั่งยองๆชิดกำแพงใกล้พวกองครักษ์เสื้อแพร พยายามไม่ให้ใครเข้าใกล้ แท้จริงตอนแรกนางทำหน้ากากไว้หลายชิ้น จะแจกให้ชาวบ้านที่วิ่งหนีแตกตื่นด้วย แต่ไม่มีใครสนใจ ต่างพากันวิ่งวุ่นเพื่อหาเส้นสายออกไปให้ได้ ไม่อยากถูกกักกันอยู่ที่นี่ นั่งจนขาแทบชา นางพลันได้ยินเสียงหนึ่งที่คุ้นหู ดวงใจสั่นไหวโดยไม่รู้ตัว นางเงยหน้ามองตามเสียงนั้น ผู้ที่นำกององครักษ์เสื้อแพรมาคือตั้วหลิง เขาไม่ได้สวมผ้าปิดหน้า ถือดาบซิ่วซุน ชุดขุนนางสีขาวดุจโลหิต ใบหน้าเรียบสงบเย็นชา ต่อให้รอบกายเต็มไปด้วยเสียงร้องวุ่นวายก็หาได้สะเทือนอารมณ์ไม่ เขากล่าวด้วยเสียงเรียบเฉย หากผู้ใดไม่ยอมทำตามคำสั่งขององครักษ์เสื้อแพร ฆ่า หากคิดหลบหนี ฆ่า เสียงพูดหยุดลงกลางครัน สายตาเขามองเห็นหลินถิงที่นั่งอยู่มุมหนึ่งของถนน นางกอดเข่ากับอก มองมาทางเขาอย่างเงียบงัน แม้ใบหน้าจะปิดด้วยผ้าหลายชั้น เขาก็จำได้ทันทีว่าเป็นนาง มือที่จับดาบแน่นขึ้นเล็กน้อย องค์ฮ่องเต้เจียเต๋อเห็นว่าคนติดโรคร้าย ย่อมรักษาไม่หาย ยังจะอยู่แพร่เชื้อเป็นภัย จึงมีรับสั่งให้จับรวมไว้แล้วสังหารเสีย แล้วบอกต่อผู้คนว่าตายเพราะโรค ไม่ให้พวกเขาทนทรมาน พูดให้ชัดก็คือ ตราบใดที่วินิจฉัยว่าติดโรค ก็มีแต่ต้องตาย เหล่าองครักษ์เสื้อแพรไม่เข้าใจว่าทำไมตัวหลิงหยุดพูดกลางคัน จึงเอ่ยเตือนเบาๆ ใต้เท้า เขาไม่ได้ตอบกับก้าวข้ามแนวกั้นขององครักษ์เสื้อแพร ตรงมาหาหลินถิง เสียงเย็นเอ่ยถาม เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร หลินถิงลุกขึ้นตอบอย่างไม่ปิดบัง ผ่านมาพอดีแล้วโดนกักไว้เจ้าค่ะ เจ้าได้สัมผัสคนจากถนนตะวันออกหรือไม่ หลินถิงส่ายหน้าไม่เลยแล้วหลิงอีปลอดภัยดีใช่ไหมเจ้าคะนางกลับถึงจวนแล้วหรือยัง ตัวหลิงทอดสายตามองนางนางกลับแล้วเจ้าไปวังหลวงพร้อมกันกับนางไม่ใช่หรือเหตุใดไม่กลับด้วยกันหลินถิงไม่พูดละเอียด พอดีมีเรื่องต้องจัดการเล็กน้อยเลยไม่ได้ขึ้นรถม้ากลับเจ้าค่ะ เขาบอกนางด้วยน้ำเสียงจริงจัง เจ้าต้องอยู่ที่นี่สามวันในช่วงเวลานั้นหากมีไข้หรือเนื้อเน่าจะถือว่าติดโรคระบาดทันทีเจ้าเข้าใจหรือไม่ ข้าทราบดี ลินถิงได้แต่ยิ้มแห้งชะตาช่างเล่นตลกตนน่ะเตือนคนอื่นให้ระวังแต่กลับกลายเป็นตนเองที่ถูกกักตัวแต่จะอย่างไรเสียก็ยังไม่ติดโรคอย่างน้อยตอนนี้ก็ยังไม่ใช่เรื่องใหญ่ถึงอย่างไรสามวันก็คือสามวันตัวหลิงมองนางเนิ่นนานแล้วถามเสียงต่ำเจ้าไม่มีเรื่องใดจะพูดกับข้าบ้างหรือนางมองใบหน้าที่ไร้ผ้าปิดปากของเขาแล้วเอ่ยเสียงอ่อน ท่านระวังตัวด้วยเวลาออกนอกจวนควรสวมผ้าปิดหน้าไว้เถิด เขาเลิกคิ้วเพียงเท่านี้ นางครุ่นคิดถ้าเช่นนั้นช่วยแจ้งท่านแม่กับเถาจูว่าข้าไม่เป็นไรอีกสามวันจะกลับไป เขาถามอีกแค่นั้นหรือ ลินถิงขมวดคิ้วอย่างไร้ความคิดก่อนเอ่ยว่า อีกอย่างให้คนติดโรคดื่มยาจากรากต้นอินทนินให้พวกเขาประคองชีวิตไว้จนกว่าจะหาวิธีรักษาได้ ในต้นฉบับนางทราบดีว่าสุดท้ายโรคระบาดจะหายไป แต่ก็ไม่เคยมีใครอธิบายว่าเพราะอะไร แต่หากมันจะหายไปก็ต้องมีทางรักษาแน่เพียงแต่ว่าต้องรอตัวหลิงพึมพำเสียงแผ่วประคองไว้จนกว่าจะหาวิธีรักษาหลินถิงรู้สึกว่าเขาพูดแปลกๆกำลังจะถามจู่ๆก็มีองครักษ์เสื้อแพรมาหาเขาวันนี้ผู้ที่ถูกกักไว้ในถนนเป่ยฉางเจียมีมากมายทั้งบุตรหลานขุนนางขุนนางเองก็มีบางคนกำลังพักผ่อนจากราชการต่างไม่ยินยอมและต้องการออกไปต้องให้ตัวหลิงไปจัดการยังไม่ทันที่เขาจะตอบพวกนั้นก็เดินกรูเข้ามาที่ทางออกเพราะตรงนี้คือถนนทางออกด้านหนึ่งชายหนุ่มแต่งกายหรูหรากลุ่มหนึ่งพยายามจะฝ่าด่านแต่ถูกองครักษ์เสื้อแพรยกดาบป้องไว้หนึ่งในนั้นดันตัวองครักษ์เสื้อแพรออกพร้อมตะโกนบิดาข้าเป็นเสนาบดีกรมพิธีการพวกเจ้ากล้าขวางข้าหรือเราองครักษ์เสื้อแพรหันมองกันเลิ่กลั่กแล้วหันไปมองต้วนหลิงเป็นตาเดียว ต้วนหลิงยิ้มเย็นเอ่ยเสียงนุ่มเสนาบดีกรมพิธีการชายหนุ่มที่พูดคิดว่าเขาเป็นคนมีอำนาจจึงรีบสวนว่าใช่ ยังจะไม่เปิดทางอีกหรือ ต้วนหลิงว่าขออภัยไม่อาจทำได้ ชายผู้นั้นโกรธจัด เจ้าคือใครถึงได้ไม่เห็นหัวเสนาบดี เขาตอบอย่างเยือกเย็น ข้าคือรองผู้บัญชาการองครักษ์เสื้อแพรต้วนหลิง หากเจ้ารอดโลกนี้ไปได้ วันหน้าอยากให้บิดาเจ้าฟ้องข้าก็เชิญตามสะดวก ชายหนุ่มยิ่งโกรธขึ้นกว่าเดิม เสนาบดีกรมพิธีการเป็นถึงขุนนางขั้นสอง ส่วนรองผู้บัญชาการองครักษ์เสื้อแพรเป็นแค่ขั้นสี่ ทว่าเจ้าคนนี้กลับกล้าลบหลู่ไม่เห็นหัวเสนาบดีเสียได้ ไม่ได้ ข้าต้องออกไปจากถนนเป่ยช้างในวันนี้ ชายหนุ่มตะโกนลั่น ดวงตาฉายแววดื้อรั้น หากต้องติดอยู่ที่นี่อีกสามวัน แม้ไม่ได้ติดโรค ก็คงต้องติดจนได้ เขาเชื่อมั่นว่าเหล่าองครักษ์เสื้อแพรย่อมไม่กล้าทำอันใดตน หันไปแย่งดาบซิ่วซุนจากองครักษ์เสื้อแพรข้างกาย แล้วเงื้อฟันฝ่ากระโจนออกไปเบื้องหน้า เหล่าองครักษ์เสื้อแพรตำแหน่งต่ำย่อมลังเล ไม่กล้าขัดขวาง แต่เพียงชั่วอึดใจ ขณะชายหนุ่มกำลังจะพ้นเขตถนนเป่ยฉาง ก็มีลูกศรดอกหนึ่งแหวกอากาศเสียบเข้าหลังหัวเข่าของเขาอย่างแม่นยำ อ้า เขาทรุดลงพื้นด้วยความเจ็บแสนสาหัส ใครมันบังอาจ กล้าทำร้ายข้าเหรอ พวกเจ้าตายแน่ บิดาข้าจะไม่ปล่อยพวกเจ้าไว้แน่ เขาตะเกียกตะกายลุกขึ้น แม้เจ็บแทบขาดใจ ยังไม่ละความคิดจะหนี แต่แล้วเสียงตึงของสายธนูก็ดังขึ้นอีกครั้ง ตัวหลิงยกคันธนูขึ้นอีกครั้ง ลูกศรใหม่ตั้งอยู่บนสาย ทิศทางชี้ตรงไปยังท้ายทอยของชายหนุ่ม น้ำเสียงสงบเยือกเย็น ผู้ใดพยายามหลบหนีสังหาร ลูกศรเมื่อครู่เป็นเพียงคำเตือน หากเจ้ายังกล้าขยับอีกก้าวเดียว ลองดูเถิด ชายหนุ่มชะงัก มือเท้ายังคงอยู่ท่ากึ่งลุกขึ้น แต่ไม่กล้าไหวติงต่อ ดวงตาเบิกกว้าง เขาอ้ำอึ้ง เจ้าจะกล้าฆ่าข้าจริงหรือ นี่มันฆ่าฟันผู้บริสุทธิ์ชัดๆ ตัวหลิงเลิกคิ้วบาง ก้าวช้าๆ ลองดูเถิด เพียงแค่นิ้วเขาเคลื่อนไหว แม้เพียงเล็กน้อย ชายหนุ่มก็หน้าซีดเผือด ดวงหน้าแข็งค้าง ท้ายที่สุดก็ทรุดตัวลงกองบนพื้น พวกบ่าวรับใช้ของเขารีบวิ่งเข้าไปพยุงกลับ ร่างของชายหนุ่มเปียกชุ่ม เขากั้นไม่อยู่เสียจนปัสสาวะด้วยความหวาดกลัว เหตุการณ์นี้ทำให้บรรดาทายาทสกุลใหญ่ที่หวังลอบหนีพลันพากันเงียบสงบ ไม่กล้าขยับเขยื้อน หลินถิงยืนอยู่มุมเงียบอย่างคนไร้ตัวตน ภายหลังนางถูกนำตัวไปยังโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งบนถนนเป่ยฉาง ซึ่งเป็นที่พักของผู้ถูกกักไว้ ห้องที่ได้ค่อนข้างสะอาด แม้ในยามค่ำยังได้รับอาหารจากองครักษ์เสื้อแพรถึงสองส่วน เพราะนางเอ่ยปากขอเพิ่ม หิวเกินทน โชคดีที่พวกเขายอมให้ เพื่อความปลอดภัยของตน หลินถิงแทบไม่ออกจากห้อง นอนเหม่อบนเตียง ท่ามกลางความกังวลไม่รู้จบ โรคครั้งนี้ไม่ใช่เพียงไข้หวัดธรรมดา หากแต่เป็นโรคระบาด อันตรายถึงตาย นางลุกนั่งลุกนอน พลิกตัวไปมา ยากนักจะข่มตาหลับลง ห้องของนางอยู่ชั้นสามโรงเตี๊ยมเงียบสงัดเวลาเคลื่อนไปช้าราวกับผ่านเป็นปีสุดท้ายนางก็ลุกขึ้นยืนพิงขอบหน้าต่างแลมองถนนเป่ยช้างที่เงียบเหงา กับท้องฟ้ามืดมิดไร้ดาวทันใดนั้นเสียงเคาะประตูดังขึ้นหลินถิงรู้สึกตื่นตัวขึ้นมาทันใดมือควานหายาเมาในอกเสื้อ ค่อยๆย่องไปยืนกลางห้องจ้องไปยังประตูใครเสียงนุ่มต่ำดังขึ้นจากอีกฝั่งต้วนหลิง นางผ่อนมือวางยาลงรีบไปเปิดประตูท่านต้วนเพื่อป้องกันคนหนีออกจากพื้นที่กักกันองครักษ์เสื้อแพรย่อมผลัดเวรเฝ้ายามตลอดทั้งคืนนางก็เพิ่งได้ยินเรื่องนี้ตอนออกไปรับอาหารจากองครักษ์เสื้อแพรเมื่อหัวค่ำเมื่อเปิดประตูออกต้วนหลิงก็ยืนอยู่เบื้องหน้าเขายังไม่ได้สวมผ้าปิดหน้าชุบน้ำยาเช่นองครักษ์เสื้อแพรคนอื่น เครื่องแต่งกายเปลี่ยนเป็นชุดธรรมดาไม่ใช่ชุดขุนนางประจำตำแหน่งนางเห็นเขาก็ยิ้มออกมาอย่างดีใจ ท่านมาตรวจตาที่โรงเตี๊ยมแห่งนี้หรือ ใช่ แล้วจะไปตรวจต่อที่อื่นไหมต้วนหลิงเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยดวงตาคมดั่งจิ้งจอกจ้องมองนางน้ำเสียงแฝงแววลึกล้ำเจ้าประสงค์ให้ข้าเข้าไปอยู่เป็นเพื่อนเจ้าหรือไม่ คืนนี้ตลอดทั้งคืน